สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการนิมิตพิศวง เรื่องราวที่ข้าพเจ้าจะนำเสนอวันนี้เป็นเรื่องราวของผู้ที่ไม่ประสงค์ออกนาม ได้เขียนเล่าเรื่องราวที่เขาได้ประสบพบเจอมา และต้องการที่จะเผยแพร่เพื่อเป็นธรรมทาน ให้แก่ผู้ฟังทุกท่านได้รับฟัง ข้าพเจ้าเป็นคนที่มีครอบครัวแล้ว และมีบุตรสาวด้วยกันสองคน และข้าพเจ้ากับสามีก็ไม่ได้อยู่ด้วยกันมาเกือบ ยี่สิบ ปีแล้ว ข้าพเจ้าเลี้ยงดูลูกๆด้วยตัวของข้าพเจ้าเองมาโดยตลอด และก็คอยดูลูกๆมาโดยดีตลอด อดบ้าง มีบ้าง ข้าพเจ้าก็มีความสุขกับลูกๆ จนกระทั่งเมื่อ สองถึงสาม เดือนก่อนที่ข้าพเจ้าจะเขียนมาเล่าถึงเงากรรมของข้าพเจ้า คือตัวข้าพเจ้าได้ประสบเหตุอันที่ต้องเป็นคดีความอยู่ และไม่ได้ดูแลลูกด้วยตนเอง ซึ่งลูกสาวของข้าพเจ้าทั้งสองคนนั้นก็กำลังเรียน พอมีเหตุการณ์เช่นนี้เกิดขึ้น ลูกๆก็ขาดความดูแลจากข้าพเจ้าเอง และเด็กๆก็อยู่ในวัยคึกคะนองทั้งคู่ คิดว่าหากได้อยู่ด้วยลูกๆก็คงไม่เสียการเรียนและเสียอนาคตเช่นนี้ พอขาดแม่เด็กๆก็เริ่มเกเร โรงเรียนก็ไปบ้างไม่ไปบ้าง และสุดท้ายก็ถูกตัดสิทธิ์ในการเรียนเด็ดขาด ข้าพเจ้าทั้งเสียใจและกลุ้มใจมากยิ่งขึ้น เมื่อพ้นโทษออกมาทราบว่าลูกเกเรและไม่เข้าบ้าน ก็มานั่งคิด และคิดว่าทำไมเนาะ ข้าพเจ้าถึงเป็นผู้ที่มีกรรมไม่สิ้นสุดเสียที ไหนจะตัวข้าพเจ้า ไหนจะเรื่องลูกๆ เรื่องอะไรข้าพเจ้าก็พอจะทนได้ แต่เรื่องลูกๆนี่สิ ทำให้ข้าพเจ้าหมดความอดทน แต่ก็ได้พวกพี่ ให้คำปลอบโยนและกำลังใจ ทำให้มองเห็นเงากรรมนั้น ซึ่งเหมือนเมื่อข้าพเจ้าตอนที่มีอายุเหมือนลูกๆตอนนี้ไม่มีผิดไปเลย ในตอนนั้นได้หนีออกจากบ้านหางานทำ แม่ก็ออกติดตามข้าพเจ้าและกลุ้มใจมาก เช่นเดียวกับที่ได้รับรู้ในขณะนี้เช่นกัน นี่แหละทำให้ข้าพเจ้ามองเห็นถึงเงากรรมนั้นที่มาสนองกับข้าพเจ้าทีเดียวทั้งสองคนเลย และก็เต็มใจที่จะรับผลกรรมนั้น ยอมรับว่าลูกๆของข้าพเจ้าก็คือเงากรรมที่คอยติดตามข้าพเจ้ามาโดยตลอด และไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น ก็จะยอมรับผลกรรมนั้น และก็ยอมรับอีกว่าจะหนีสักเท่าไหร่ก็หนีไม่พ้นแน่นอน ฉะนั้นขอให้ทุกคนในโลกนี้จงหันมาทำแต่กรรมดี เมื่อมีโอกาสก็รีบสนองบุญคุณพ่อแม่เสียแต่บัดนี้